หนูไม่หาว
เดี๋ยวประมาณเที่ยงป๊าไปรับเด้อ ถ้ารถมาเดี๋ยวป๊าไปรับ
ถ้ารถไม่มา
รถไม่มาก็เดินกลับมาว่า
ไม่ ป๊าป๊าเดินมารับ
ฮะ
ป๊าป๊าเดินมารับ
เดินไปรับ ป๊าเดินไปแค่บ้านนี่แหละ เดินไปแค่บ้านแม่ทานี่แหละ แล้วก็เดินกลับ
นะ
เป็นไร ฮะ เป็นไร นั่นแหละ แหย่จมูกมากเกิน ใช้จมูกมากเกิน เป็นไอ้นั่นเลยเด้ ไซนัสเลยเด้ ระวังนะ บอกก็ไม่ฟัง
อ้าว
นุ่งกระโปรง จับกระโปรงดีๆ ดู
ก็ลืมไปไม่มีเกมซากุระ
แล้วก็พูดว่า ลองพูดดู
มันโหลดนาน
ไม่นาน ลองพูดดู ลองพูดดู พูดกับไมค์ดู เอา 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 หาวเข้าไป หาวเข้าไป เรื่องเรียนไม่สนใจหรอก สนใจแต่เรื่องโทรศัพท์ล่ะ สนใจแค่เรื่องดูโทรศัพท์นี่แหละ แล้วป๊าบอกให้อ่านหนังสือไม่ค่อยอยากอ่าน ไม่สนใจอะไรเลย สนใจแต่โทรศัพท์
เห็นแล้วนะว่าพ่อ
หวัดก่อน หวัดดีก่อนลูก หวัดดีก่อน หวัดจ้าก่อนเร็ว ปิดให้ด้วย ปิดคลิปให้ด้วยลูก
เดี๋ยวมันดู